ทุกคน ไปดูเห็ดมันปู โอ้โห ดูค่ะ คือทำไมมันเยอะขนาดนี้ ดู ลงมาจาก บ้านก็เก็บได้เลยจ้ะ เขามาถึงหน้าบ้านเลย ทุกคนดู เดี๋ยวจะให้ดูก่อนอะดูมุมนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเก็บมุมนี้เลยนะคะ ปีที่แล้วมันก็ขึ้นตรงเนี้ย บีไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้แล้วอะ เดี๋ยวดูนะ เปิดผอบ โอ้โห ดูค่ะดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ซ้าย เนี่ยค่ะ ตรงนี้มันมีเชื้อ อ่ะ เดี๋ยวเก็บกันเลยจ้ะ ดูค่ะ อู้ นี่เดี๋ยวต้องไปล้าง อุ้ย เดี๋ยวต้องไปล้างออกนะเนี่ย ถึงจะแบบสวยงาม ดูค่ะ แล้วก็ตัดตรงนี้แหละ ปีหน้าก็ขึ้นที่เดิมอีก เห็นไหม อู้ ดอกใหญ่ ลมดีจัง วันนี้จะมียุงหรือเปล่า โอ้โห เบ้อเร่อเลย อ๋อ สองอ่ะ สอง ดูค่ะ ดูความดอก โอ้ สามนู่น ฝุ่นเยอะซะด้วย แต่ว่าเอาไปล้าง คือแบบ มันก็หลุดออกไปเลยทุกคน ดีมากเลย หลุดล่อนออกไปเลยจ้ะ ดีอะ ล้างง่าย เห็ดไอตัวเนี้ย โอ้ ไม่ต้องไปหาไกลเลยเนาะ <laughs> แถวบ้านเนี่ยแหละ นู่น แล้วก็ตรงแปลงดอกไม้บีเห็นไหม เหลืองๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บ พี่ติ๊กทำอะไรไม่รู้ตรงนู้นอ่ะ ดูนี่ อุ้ย ถ้าไม่ได้เก็บนี่คือแห้งนะเนี่ย เพราะว่าอะไร อาทิตย์หน้านะคะ คือทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ เอ้ย อาทิตย์นี้ดิ ทั้งอาทิตย์เลยอ่ะ แดดนะคะ ร้อนจัด 27-28 องศาทุกคน แล้วมันไม่มีฝนค่ะเนี่ย ตอนแรกฝนตกฉ่ำใช่ไหม แล้วคราวนี้ก็ไม่มีฝนจ้ะ เดี๋ยวดูว่าจะฝนตกอีกทีเมื่อไหร่ ก็คือต้องเก็บเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะแห้งไปเรื่อยๆ และแห้งเร็วมากเลยนะ ถ้ามีลมมาอะไรอย่างเงี้ย คือแบบแห้งเลย แห้งเร็วมากไอ้เห็ดตัวเนี้ย ถ้าไม่มีฝนก็อย่างว่าแหละแห้งเร็วเห็ดตัวเนี้ย คือแบบ 2-3 วันไป ถ้าฝนไม่ตกอะแห้งสนิท วันนี้เราจะได้เต็มตะกร้าไหมทุกคนอ่ะให้ทาย ให้ทาย อย่าเพิ่งสปีดไปดูนะ <laughs> เก็บตรงเนี้ยแหละ ตรงเนี้ยเลยแหละสองสามที่เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงระเบียงบ้านเนี่ย ไป ดู โอ้โห อุ้ยจะแห้งแล้วว่ะทุกคน ดู ดูค่ะ ดูสี เห็นไหม จะแห้งแล้ว ดูแล้วตรงนี้ โอ้โห เป็นล้าน โอ้โห ขาเห็ด <laughs> ขาเบ้อเร่อเลย เนี่ยค่ะ นี่ก็จะแห้งแล้วนี่ โอ้ ขา เวียนนี้ก็ต้องเอาเหรอมั้งเนี่ย เนี่ย แล้วดูกลุ่มนี้ โอ้โห น้องสงสารเนาะ โอ้ ขึ้นมาเป็นยวง หมด เก็บแล้วก็ตัดเลย แล้วก็ทิ้งตรงเนี้ยแหละ บีเห็นฝรั่งคนฟินอะทุกคนเขาเก็บไปอะแล้วเขาอะไม่ตัดขาด้วยนะ ก็คือเอาลงไปล้างเลยอะเอาลงไปล้างแล้วก็แกว่งๆแล้วก็ตัดขาที่น้ำอย่างเงี้ย คือมันหลุดออก คือมันไม่ต้องปัดเลยอะ <laughs> เออ ก็ช่างคิดเลยเนาะ นางบอกว่าวิธีเนี้ยคือแบบดีมากเลยเนี่ยค่ะ แต่คือแบบฝุ่นในอ่างอะก็คือแบบเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบเออมันก็ง่ายต่อการตัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องปัด ปกติเราตัดแล้วก็ปัดแบบปัดใช่ไหมเดี๋ยวต้องลองดู เดี๋ยวต้องหาที่แบบว่ากรองดีๆ <laughs> ลงไปอุดตันอีกลำบากท่ออีกโอ้ก็สรรหานะ แต่ก็ยังว่าแหละ แล้วแต่ว่าเออสะดวกแบบไหนเอ้ยนี่ไม่ได้ สะดวกแบบไหนก็แบบนั้น โอ้ยขาแน่น ทุกคนขาแน่นมาก ฟังเสียงตัดซะก่อน ดูไอ้กลุ่มนั้น มันยังเล็กอยู่เลยอะแล้วก็ดูอันนี้กำลังจะดู ต้องช่วยน้องไหมเอาได้อยู่ดอกหนึ่งดู นี่โอ้วันนี้ลมดีไม่มียุง อาจจะเป็นเพราะว่าที่โล่งด้วยแหละ ยุงก็เลยไม่มี เข้าป่าปุ๊บยุงมาปั๊บ อะไรล่ะ แล้วไปอยู่ <laughs> ในรูอะไร โอ้ มันจะได้ไหมล่ะทุกคน โอ้โหนี่จ้ะ โอ้ยแตก โอ้ยเล็กๆดูเพียบเลย เพียบเลยจ้ะ เราก็จะตัดตรงนี้แหละ ขาเห็ด เหลืองสวยดีมากเลยอะ ไป เดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มไอ้ที่เอาโอ้โหอาหาเมื่อกี้ ดู โอ้พี่ ดูเหลืองอ่อยเลยอะ เราจะเหยียบมันจะโดนเห็ดไหมอะ อะไรพี่ติ๊ก พี่ติ๊กทำความสะอาดไอ้นี่ดู <laughs> โอ้ยสรรหาทำเนาะ อยู่นิ่งไม่ได้เนาะ ดู อ่ะเดี๋ยวฉันจะเก็บเห็ด ชิลมากเลยพวกเราอะดูทุกคน ดีอะรู้จักหน้าที่ของตัวเอง <laughs> บีมีหน้าที่เก็บเห็ด มีหน้าที่เก็บเห็ดก็เก็บไป อู้ หัก ทำไมบอบบางอย่างนี้ล่ะ อ๋อมันกลวงก็ถึงว่าแหละ ดูโดนอะไรกินใช่ไหม ดู สวย สามดอก อู้ฉ่ำฉ่ำน้ำ อู้สีฉ่ำมากเลยอะ ฉ่ำปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไม่มีฝนไงแห้งเลยนะ นี่เหลือบเห็น เหลือบเห็นหนึ่ง เล่น surfboard หรือเปล่านะ นู่น บนทะเลสาบได้ยินเสียง อ้าวยุงมาละหนึ่ง มันได้ไหมล่ะเนี่ย ได้ไหมล่ะ ดูสิ อู้วางตะกร้าปุ๊บนู่น ตาเหลือบไปเห็น โอ้โห แล้วอยู่ใกล้รังมดด้วยนะ อย่านะจ๊ะ รังมดแตกนี่เป็นเรื่อง ดูรังเบ้อเร่อเลยทุกคน <laughs> โอ้ยนู่น ไม่กล้าไปเอาแหละ กลัวรังมดแตก เดี๋ยวมันจะตึงตึงมีเรื่องแล้ว น่าจะเอาแค่นี้ก็พอแหละ อ้าว ใครจะมาฟินแลนด์รีบจองตั๋วมาเลยนะจ๊ะ <laughs> หลายคนบอก จะจองตั๋วมาฟินแลนด์ละ รอถูกหวยก่อน อู้ ตรงนี้ไม่รู้จะเก็บยังไง มันกระจายตัวทุกคน เดี๋ยวเก็บไปรวมกันไป เนี่ย ได้ไหมล่ะเนี่ย อันนี้ทำไมซีดแบบนี้ล่ะ ต้องการน้ำด่วน ไอ้นี่เหลืองอ๋อย เฮ้ย เหลืองอร่าม เหลืองอร่าม เหลืองอ๋อยที <laughs> คิดไม่ดีเลย นู่น โอ้ ดู ดอกเล็กดอกน้อย นู่น เดี๋ยว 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 เอาหักเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือโดนไอ้นั่น ต้นบลูเบอร์รี่เนี่ย มันปลอม มันโดนต้นบลูเบอร์รี่เอาไป นี่ นี่ แอบเหลือบเห็น โอ้ย ยุง อย่านะยุง วันนี้สู้นะ น้องบอกให้เอาแบบทามาใช่ไหม ทาแล้วจ้ะ ไปหาซื้อแบบทามา แต่ของฟิตที่ฟินแลนด์นะ ไม่ใช่ของไทย โอ้ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็บีก็ตากแดดให้มันแบบเกือบๆแห้งอะทุกคน หมายถึงว่าคือแบบให้ที่เราล้างอะ มันเปียกจัดใช่ไหมล่ะ มันออกแล้วค่อยเอาเข้าอบเนาะ แต่ทุกปีอะก็ไม่ล้างหรอก แต่นี่คือแบบรู้สึกปีเนี้ยคือแบบเห็ดแบบเคลอะมากเลยอะ สกปรก อาจจะเพราะเรารีบด้วยแหละ รีบเก็บเพราะว่ายุงมันจะหาม เราก็เลยต้องรีบ ชุดล่อยุงมากเลยวันเนี้ย แต่ยุงมีสองตัว โดนกัดไปสองจึก อาจจะเป็นเพราะยากันยุงแหละที่ทา ป่ะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มใหญ่กัน โอ้ย เกือบเหยียบดู โอ้ย แทบไม่เห็น ดู อะไรล่ะ นู่น โอ้ โอ้ สวยด้วยนะ อุ้ย ขา ขาแบบนี้แหละที่ชอบ โอ้โห ช่วยกันหน่อยทุกคนดู งามมากเลยอะ มาบ้านพักร้อนที ดู มาเจอแบบนี้ก็ใช่ไร แต่ต้นบลูเบอร์รี่อะสิ ตัดขาดเลยเปล่า งาม โอ้ ดูดอกนั้นสิ โอ้ งาม อย่าหัก ขา ไม่ดอกมันดำแบบนี้ล่ะ ดอกชุ่มน้ำเหรอเนี่ย ตรงเนี้ย หรือว่าอะไรยังไง โอ้ นี่ไง ชุ่มน้ำเหรอมั้งเนี่ย ตัด โอ้ ดูค่ะ อ่ะ กลุ่มนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น เห็นไหม เหลืองๆ อะ เชอเร โอ้
Tuhos varmaan se
<laughs>
puuteline.
เดินมาดู เออ
Puuteline oli huonossa paikassa.
มา เดินไปใส่เสื้อแขนยาว อยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวยุงรับประทาน ฉ่ำน้ำทุกคน ฉ่ำมาก ฉ่ำน้ำ ขึ้นเรียงแถวกันเชียว ปัดดีๆ อ้อ มีคนถามมีดนะทุกคน มีดยังขายอยู่หรือเปล่า บีมีไม่กี่เท่าไหร่ทุกคน เพราะว่าไอตัวเนี้ยค่อนข้างหายากหน่อย ก็ไม่รู้ทำไม คนก็ซื้อดีๆ แต่ทำไมเขาผลิตออกมาน้อยๆ บีเหลือไม่กี่เท่าไหร่เอง ก็มีคนจองนะคะ เดี๋ยวบีจะกลับไทยเนี่ย มีคนจอง ก็ถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมค่ะ ทักข้อความเข้ามาได้ ถ้ารอได้อะ นู่นกลับไทย ธันวา รอได้จ้ะ เอ้ย รอนะคะ <laughs> เอาไว้เก็บปีหน้าไง เอาไว้เก็บปีหน้าได้ แต่มันคมมากเลยนะ บีไม่เคยลับมีดเลยนะ ทุกคน คมคม บางคนซื้อเห็ดที่ช็อปมาใช่ไหม แล้วก็เอามาตัดเหมือนบี <laughs> เอามาปัดแล้วก็ตัดเหมือนกัน บางคนก็ซื้อไปปลอกผลไม้ ก็ขอบคุณนะคะที่อุดหนุนกัน แต่คือแบบต้องยอมรับว่าของเขาคือแบบมีคุณภาพ ถ้าสมมติว่าใครซื้อไปแล้วคือแบบใช้ไปนานๆแล้วแบบตัวไอ้ตรงเนี้ยมันแบบเริ่มที่จะแบบเปื่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคนก็สามารถใช้กรรไกรอะ เล็มๆออกได้บีก็เล็มๆออก แต่ว่าทุกครั้งทุกปีนะคะหมดหน้าเก็บเห็ดอย่างเงี้ยก็คือจะล้างนะล้างวนๆแบบเนี้ยค่ะเนี่ยวนแบบเงี้ย ล้างเขาไว้ก็ต้องดูแล ดีๆนิดนึงของบีอะของตัวเองอะมีสอง อันเห็นไหมเก็บเห็ดมากี่ปีแล้ววะ10 กว่าปี ถึงยังนั่นแหละ ก็คือใช้2อันนี้ตลอด แบบของพี่ติ๊กอะมันแข็งไงทุกคนอันเนี้ยตรงแปรงมันแข็ง อู้ เดี๋ยวนะ อู้ เนี่ยปัดเห็นไหม นิดเดียวก็ออก เดียวก็ออก เก็บอยู่คนเดียวก็มั่นอยู่คนเดียว คุณผู้ชมดูอยู่มันด้วยหรือเปล่าคะหมันเคี้ยวอยากจะมาเก็บด้วยใช่ไหม <laughs> อุ้ยโอ้ยมันลื่นลื่น ลื่นลื่นเนี่ย อันนี้ก็รอ นี่ไงนี่อีกนี่อีก อุ้ยฉ่ำมากเลยลื่นลื่นแบบ ลื่นมาก มันเกิดใต้รากไม้อะ บางคนขอพี่บีขอคลิปเก็บเห็ด1 ชั่วโมงโอ้ อัปโหลดไหวไหม <laughs> รอไปก่อนเนาะ มันยังแบบฉ่ำอยู่เลยอะแต่นี่เห็นแวบๆอะ เอาหักโอ้ นี่ โอ้อยู่ใต้โอ้โหดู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  อยู่ใต้นี้คงเยอะหรอมั้งอะ เพียงแค่ว่ายังมองไม่เห็นเฉยๆนี่มันยังไม่โผล่ขึ้นมา เดี๋ยวต้องไปดูไอ้ตรงนั้นละมียังไม่ได้ไปดูเลย ตรงเขตกับบ้านลุงอะยังไม่ได้ดูเลย เนี่ย แต่ก็ไม่รู้มันจะมีหรือเปล่ารู้สึกว่ามันน้อยลงไปทุกปีอะตรงนั้นอะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ ไอ้มอสอะ มันจะขึ้นมาปกคลุมอะทุกคนดินอย่างเงี้ยก็เริ่มที่จะไปหมดแล้วอะตรงนั้นอะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็มีที่อื่นแบบออกเรื่อยๆแหละไอเห็ดตัวเนี้ยเห็ดเหลืองเนี่ย ไอ้ดอกแบบเนี้ยบีชอบมากเลยเนาะหลายคนก็ชอบเหมือนกันติดตามกันจนรู้เลย ไอ้ดอกคว่ำเนี่ยทุกคนเขาจะแบบว่า ขาเขาจะแน่นแล้วเขาจะแบบ มันบึกดีอ่ะมัน <laughs> ไม่รู้จะเปรียบเทียบคือมันบึกดีอะทุกคนมันไม่แบบว่าถ้าเป็นดอกบานดอกบางรุ่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ มันจะคนละแบบ feel กันเลยอ่ะ นี่ดีนะเนี่ยคือแถวเนี้ยมันเป็นดอกรุ่นบึกทั้งหมดเลยอ่ะ รุ่นออกกำลังกายมาแล้วอะ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นแบบบึกๆอะ <laughs> เข้าใจไหม นั่นแหละมันจะมีรุ่นดอกบางด้วยอะ อันนั้นก็จะแบบว่าฉีกง่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้ฉีกทีแบบคือแบบเข้าเล็บอะ นั่นแหละ จะหมดแล้ว อ๋อสรุปตรงนี้ก็คงจะได้แค่นี้แหละมั้งนี่ นี่ประมาณนี้ ลูกจิ๋ว เนี่ยแหละเอ้ย เดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวปีหน้าปีอะไรมันก็เกิดขึ้นมาอีกไอ้เล็กๆแบบนั้นนะบีก็รอก่อนเนาะ เอานี่ไงบ้าไปนี่ นี่ อุ้ยแต่เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน โอ้กลุ่มนั้นเดี๋ยวดูสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหรือว่าต้องเดินแถวบ้านพักร้อนแถบนี้อีกทีนึงไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่เคยออกนะนั่นน่ะ โอ้ยหัก อ๋อไอ้นั่นมันเกี่ยว ดูดอกนี้ อ๋อมันหลายดอกอุ้ย อุ้ยต้นไม้โอ้โหหักหักหัก ร้อนมากเลยวันนี้ทุกคนร้อนร้อน27 28 องศานู่น คนฟินน่ะถ้าอยู่บ้านพักร้อนน่ะทุกคนใส่บิกินี่เดินแล้วตามบ้านพักร้อนเนี่ย คือร้อนจัดไงทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่สะดวกหายใจไม่ค่อยออก เอา กล้องก็เอียงตามการตัดเหรอ มัวมองดูแต่เห็ดอะทุกคนกล้องเอียงไปเรื่อยๆถ้ากล้องตรงนี่ไม่ใช่บีเลยนะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้มันจะมีอยู่นิดหนึ่ง นี่ ตรงนี้ อู้ ทำไมสวย สวยงาม กี่ดอกล่ะเนี่ย โอ้ ห้าวขาด หญ้ามันตัด มีดอกเล็กๆอยู่ข้างล่างนั่น เราก็รอก่อนดู เพียบเลย โอ้ นี่ไง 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 แวบๆเนี่ย แวบๆเนี่ย เหลืองๆเนี่ย เดี๋ยวเข้าไม่ได้กล้อง นั่งใกล้ป่านิดนึงไม่ได้เลย ยุงมา มันก็คงจะรอคนอยู่เนาะ เมื่อไหร่ <laughs> จะมีคนผ่านมาสักที ไป เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าบ้านพักร้อนนะทุกคน มันจะมีอยู่หย่อมหนึ่ง อุ้ย เมื่อก่อนมันเคยออกตรงเนี้ย เดี๋ยว นู่นไง เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าแล้วเชียว นี่ อู้ ได้อยู่ นี่ อู้ ตรงนี้ชุ่มมาก ชุ่มน้ำสุดๆ อย่าหัก โอ้ เอาเข้ายังไงล่ะกล้องอะ โอ้ เอาอีกแค่ดอกเดียวก็พอ อุ้ย หัก อันเนี้ยก่อนหน้านี้บีทิ้งไว้เพราะว่ามันเป็นทางเข้าหน้าบ้านพักร้อนไงทุกคน เออ ขับรถเข้ามาใช่ไหม เราก็จะเห็นว่า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ ตอนนั้นมันยังเล็กอยู่ แล้วคราวนี้ฝนตก ดู น้ำตรงนี้ก็เลยท่วม น้องก็เลยแบบเปื่อยไปเลยจ้ะ เปื่อยไปเลย เออ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นแวบอะไรเหลืองๆ ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่หรือเปล่า ใช่สิจ๊ะ โอ้โห แต่ใดๆคือดูบลูเบอร์รี่ แต่มันยังไม่สุกอะทุกคน เออ ดู เต็มเลย นี่หนึ่งดอกอยู่ตรงนี้
Ja
Ai anna.
Annat sitten.
Joo, sano vaan.
Anna Veksille jotain.
Joo.
Sullahan on korissa.
Joo, jos hän tarvii, niin kyllä saa lisääkin tästä.
Litran verran voi antaa.
Voi ottaa.
Eihän siinä ole kuin parikymmentä, mutta
Joo, sano vaan.
mä sanoin, että se ei ole huolissaan, että se ei ihan syönyt.
<laughs> บีลุงอะทุกคน มันมีเห็ดกลุ่มใหม่อะมาขึ้นตรงข้างหน้าบ้านลุง บีก็ขับรถผ่านอะเนาะตลอดเลย เออ มันจะโตหรือเปล่า มันจะโตหรือเปล่า คราวนี้มันโตแล้ว เอ้า ลุงยังไม่มาเก็บ แสดงว่าลุงไม่รู้ทุกคน เออ บีก็เลยบอกพี่ติ๊กว่าไปบอกลุงได้นะ พี่ติ๊กก็เลยเดินมาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะไปบอกลุงให้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวบีจะไปเก็บแล้ว แต่ว่ามันไม่เยอะไงทุกคน บีจะไปเก็บแล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวให้ลุงมาเอากับบี ถ้าสมมติว่าลุงอยากได้เพิ่มอะก็คือจะให้ลุงไปด้วย <laughs> อ้าว กลุ่มเมื่อกี้หมดไปแล้วก็จะมีกลุ่มนี้ด้วยดู เฮ้ยเหมือนจะเริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน หุยอันนี้คือกลุ่มใหม่ขึ้นมาดู เนี่ย อันนี้คือใหม่นะเนี่ย อุ้ยอันนู้นด้วยใหม่ อันนู้นก็ใหม่ อ้าวเลยเนี่ย อันนี้คือเก่า ดูมันฉ่ำน้ำ คือบีรอไงว่าเออเมื่อไหร่มันจะโต ฝนก็เลยตกมา ตรงนี้ก็เลยโหน้ำนองเลยเนี่ย นี่น้ำเพิ่งจะลดมั้งเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห ยุง โอ้ดูอันนี้กลายเป็นเขียวแล้วอะเหลืองจนเขียวอะคิดดู น้ำจัดอะตะไคร่จะขึ้นเลย <laughs> เราก็จะไม่เก็บนะ เราก็จะเลือกเอา แต่เฉพาะที่แบบมันดีๆ นี่ถ้าสมมติว่าไม่เก็บเนี่ยนะ ขึ้นราค่ะเนี่ยเออเนี่ยเขียวๆนะเริ่มแล้ว นี่อีกกลุ่มได้ยินเสียงลุงละ อันนี้เราก็จะเลือกเอาหนึ่งก็พอ แล้วก็นี้โอ้นี่สองอุ้ยทุกคนจ๋าบีก็ได้ประมาณนี้แหละดู เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครึ่งตะกร้า <laughs> ครึ่งตะกร้าจริงๆ สวยๆอย่างนั้นเลยอะโอเค เดี๋ยวบีจะไปถามลุงก่อนว่าลุงจะเอาหรือเปล่าถ้าลุงเอาเดี๋ยวก็จะให้ลุงแต่คือแบบเขลอะมากเลย เพราะบีคิดว่าบีจะแค่ตัดแล้วก็ปัดๆนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปล้างไงเออ ต้องบอกลุงให้เอาไปล้างเอง แต่คนฟินเขาไม่ล้างหรอกทุกคนเขาปัดๆปุ๊บโยนลงกระทะเลยจ้ะ โอเค ถ้างั้นพี่ไปแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชอบพี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ขอคนละ1ไลค์เลยค่ะสำหรับสาวกเห็ด <laughs> บาย